เดี๋ยววันนี้พี่จะไปลองขับดูว่า เฮ้ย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  มาดิ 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 ดิ โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยเชื้อสายดาวยุโรปกันทุกท่านเลยนะฮะก็พบกับผมอีกแล้วนะฮะ Infinity Bank นะครับพอดีวันนี้พี่นะครับ ได้ทำการเปลี่ยนเรือนนะครับเปลี่ยนเรือนเจ้าคัน พี ซี เอ็กซ์ นะครับซึ่งเป็นเรือน ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับแล้วก็เปลี่ยนท่อใหม่นะครับเป็นท่อแป๊ะมหาชัยเพื่อที่จะไปวิ่งไกลสันขวานนะครับเดี๋ยววันนี้พี่จะไปลองขับดูว่า เฮ้ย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  ไอสัตว์เอ้ยเดี๋ยวพี่จะไปลองดูว่ามันจะได้ จี พี เอส ประมาณเท่าไหร่เอ้ยทำไมมันมันเหมือนมันวิ่งไม่ค่อยออกเลยวะ เออเป็นเหมือนมันมันวิ่งไม่ค่อยออกเลยวะ ดูดิ เออมันเหมือนมันวิ่งไม่ค่อยออกหรือลมมันแรงวะอันนี้เราก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวเราจะลองไปวิ่งดูนะครับแต่ท่อมันเป็นโล่งๆครับทุกคน เป็นไงไม่รู้ว่ะท่อมันโล่งเกินว่ะมันมันมันจะไม่ไปว่ะไอสัตว์นะ มาเนี่ย พร้อมกูว่ามึงกับกูอะ ไป ไป ไปแล้วไปแล้ว โอ้วิ่งไม่ได้เดี๋ยวต้องไปวิ่งนู่นครับอันนี้มันไม่ได้ขับเร็วเลยครับขับประมาณร้อยเดียว สนุกสนาน มันเป็นยังไงวะเนี่ย มันเดินไม่เนี่ยรถมันเดินไม่เนี่ย พอเดินได้อยู่นะ ไป ไปดิ ร้อยยี่มาไหมร้อยยี่มาไหม ร้อยสามสิบนั่งขี่ <laughs> เข็มไม้มันไม่ตรงก็อย่าไปซีเรียสกับมันนะครับผม
Okay.
เฮฮาเดี๋ยวพี่จะออกไปทางข้างนอกนะครับที่มันไกลๆนะครับจะได้แบบไม่อยู่ใกล้ๆเมืองเขานะครับเดี๋ยวมันจะ ไม่ดีนะครับไม่ดีพอดีพี่ให้พี่ยักษ์มันมาดูด้วยเผื่อรถพังอะไรจะได้ยันกลับบ้านนะครับ ก็ต้องขออนุญาตด้วยนะครับที่เอามาขี่บนท้องถนนหลวงอีกเช่นเคยนะครับเพราะว่าถ้าไม่ขี่บนท้องถนนหลวงผมก็ไม่รู้จะไปขี่ทางไหนแล้วพี่ นะเพราะว่าไม่มีสนามนะครับอยากให้ขี่ในสนามก็มาจัดให้ผมแล้วกันนะ แล้วผมก็ไม่ได้ไปทำให้ใครอะไรเดือดร้อนหรืออะไรยังไงนะครับไป ลองดู แต่ถ้าพูดถึงขี่ออกทริปก็ได้อยู่นะ ก็เรื่อยๆได้อยู่นะสักร้อยร้อยยี่อะไรเงี้ย ยาวๆอะไรเงี้ยไม่ได้แบบ เสียวาอะไรหรอกนะ เออ แต่งหน้าสมิธเลยนะมึงไอเวนอ่ะ ใส่หมวกก็หนักนะครับแบกน้ำหนักเยอะด้วยนะครับรถเราก็ อ่ะ มานั่นแหละ โอ้โหนี่กูบิดจนสุดแล้วเนี่ย อย่างชอบเลยว่ะ อะไร แต่ว่าท่อมันค่อนข้างที่จะ ถ้าบอกว่าดังไหม ก็บอกว่าไม่ดังเท่าไหร่หรอกนะไม่ค่อยดังเท่าไหร่ก็ถือว่าพอได้อยู่ แบนโค้งอันดับหนึ่งวงการแบนโค้ง <laughs> ด้านหน้ามีหลุมเบ้อเร่อเลยนะฮะกระโดดได้ด่านใจตำรวจตั้งด่านหรือเปล่าวะ อ๋อไม่ใช่เขามาทำซ่อมถนนครับ ซ่อมบำรุงโหพี่นั่งกันโคตรชิวเลย สุดจัดประหลัดขิกจริงๆว่ะ อ๋อเนี่ยเขาซ่อมตรงนี้คนรถล้มบ่อยนะครับเพราะถนนไหลทางนี่มันชอบแบบเวลาขี่มาเดี๋ยวพี่ทำให้ดูขี่มาแล้วมันจะดึดนั่นนั่นมันดึดมันดึดเห็นไหมเออนี่ทำให้ดูเลยมันเป็นประมาณนี้นะครับผม นี่ต้องโดดขึ้น โดดลงอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราจะวิ่งทาง ขวานี่แล้วกันเออเดี๋ยวเราจะวิ่งทางขวา ทางซ้ายเราไม่ไปเราไปทางขวาดีกว่านะครับเพราะว่า ทางซ้ายรถค่อนข้างที่เยอะทางขวามันไม่ค่อยมีรถนะครับผม อันนี้ นะ นี่คือแบบนั่งขี่ชิวๆร้อยสิบแบบบิดแบบเบาๆอะไรเงี้ย ไม่ได้บิดแรงครับร้อยสิบร้อยยี่อย่างเงี้ยครับดูเลย ชิวๆนะแบบนั่งสบายๆไม่ต้องไปเค้นมันมาก เออเห็นไหมทางไกลร้อยสามเห็นไหมขึ้นร้อยสาม นั่งสบายๆเลย ไงล่ะ สบาย บอกแล้วนัมเบอร์วัน แหมเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเฮ้ยตำรวจตั้งด่านใช่ไหมนะอ๋อไม่ใช่ครับเขาขายขายพระนะ จะเอาปะล่ะมึงกับกูอะ เอาปะล่ะไอสัตว์มึงคิดว่ามึงขี่รถแล้วมึงแรงเหรอวะ ได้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  ได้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  แหม ไงไง เดี๋ยวพี่ขอขึ้นสะพานแล้วลงสะพานแล้วจัดเลยนะครับถนนเส้นนี้ค่อนข้างที่ไม่มีรถแล้วนะครับผมเป็นทางเลี้ยงที่แบบรถไม่ค่อยมาวิ่งกันนะครับผม ดูครับดูจากข้างหลังไม่มีรถนะครับไม่มีเลยนะครับข้างหน้าก็ไม่แน่ว่ามีหรือเปล่านะครับเดี๋ยวรอมันมาก่อน เอาเดี๋ยว ไป ไป ไปเลยไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะดูเอา ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบแล้ว ร้อยสามสิบ What? What the fuck? ร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบแล้วเล่นลมหน่อย ร้อยสี่สิบแล้วร้อยห้าสิบเฮ้ยร้อยห้าสิบแล้ว แต่ว่ากูโบกขึ้นไม่ได้หมวกมันหนัก โอ้ ร้อยห้าสิบกว่านะครับเพิ่งจะลงนะเมื่อกี้โอ้โหโหโหโคตรเอาอะ ถนนโล่งๆนะครับสนุกสนานเยส พี่ว่าไอ้สันขวานโดนว่ะนะ พี่ว่ามันโดนว่ะจริงๆโดนแน่ๆนะครับถ้าวิ่งกิโลนึงนะแต่ถ้าสมมติว่าวิ่งสักสามร้อยเมตรไม่น่าสู้มันได้เพราะรถมันค่อนข้างที่จะลูกใหญ่นะรถยักษ์อะนั่นแหละ พี่ก็กลัวจะเสียวายอยู่เหมือนกันนะครับก็ประมาณนั้นเดี๋ยวเราไป เส้นไหนดี เรายูเทิร์นกลับนี่ไหมยูเทิร์นกลับนี่ดีกว่ายูเทิร์นกลับนี่เลย วิ่งกลับทางนี้หน่อยแล้วกันมา เมื่อกี้ได้ร้อยห้าสิบนะครับร้อยห้าสิบแต่ว่าระยะเวลาน่าจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอจับ จี พี เอส หน่อยดีกว่า เดี๋ยวจับ จี พี เอส หน่อยนะแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน โอเคนี่นะครับนี่ก็คือหน้า จี พี เอส นะครับผมมาแล้วเดี๋ยวพี่จะขออนุญาตนะครับ ยัดไว้ในนี้เลยนะครับมา จี พี เอส ยัดไว้ ไป ไปร้อยห้าสิบไปมาดิ มาดิ เด้ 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 <laughs> มันบอกว่าร้อยห้าสิบครับทุกคนพี่บอกแล้วว่าร้อยห้าสิบนะครับ พอเดี๋ยวพี่จะพาทดสอบอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวรอนะครับผมมีรถข้างหลังนะครับเดี๋ยวรอรอให้ถนนว่างๆก่อนนะครับ
Okay.
แล้วไม่มีผมไม่มีถนนเล่นนะผมต้องขออภัยด้วยนะโอ้ย ไป ร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งแล้ว โอ้ถนนไม่ดี ร้อยสาม ร้อยสามแล้ว ร้อยสี่ ร้อยสี่แล้ว ร้อยสี่ห้า ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบแล้ว โอ้ ได้ร้อยห้าสิบไปทุกคนแม่งไม่ถึงร้อยหกว่ะสัตว์เอ้ย ต้องไล่ยังไงไม่รู้อ่ะได้แค่นี้จริงๆว่ะทุกคน โอ้เย็ดเคขนาดไปเร่งต้องกดไลค์เลยเดี๋ยวพี่ขออนุญาตดู จี พี เอส ก่อนนะครับ
Okay.
อันนี้คือเปลี่ยนท่อเปลี่ยนลิ้นนะทุกอย่างยังไม่ได้เปลี่ยนนะ ได้ร้อยสี่สิบห้า จี พี เอส นะครับผมเอ้ย ร้อยสามสิบห้า จี พี เอส เองเหรอวะทำไมได้น้อยจังวะ เฮ้ยได้ร้อยสามสิบห้า จี พี เอส ตอนนั้นวิ่งเท่าไหร่ร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบห้าไม่ใช่เหรอ โอ้ยเชื่อทำไมมันได้น้อยจังไอ้เหี้ย จี พี เอส มึงเน่าปะเนี่ย เน่าปะเนี่ย อ้าว ไม่ได้เปิดเน็ต ไอ้เวนไม่เป็นไรครับทุกคนก็เท่ากับว่าเราได้ร้อยสามสิบห้า จี พี เอส นะครับที่เป็น เข็มไมล์ของอันนี้ก็เท่ากับว่าจะวิ่งอยู่ประมาณร้อยสี่สิบจริงๆนะครับแต่ว่ารถเรารถข้างๆเขาจับได้ร้อยห้าสิบอันนี้ก็ไม่รู้ว่ายังไงนะแต่ว่า จี พี เอส มันขึ้นแค่ร้อยสามสิบห้าขากลับมาเมื่อกี้นะครับ ก็เราก็เชื่อมันนั่นแหละเมื่อกี้เราได้นึกว่าตอนแรกนึกว่าปิดเน็ตแต่มันไม่ได้ปิดนะครับเมื่อกี้เปิดดูก็ยังมีเน็ตอยู่นะครับผมเย็ดผม ว่านั่นแหละ บิดไม่ค่อยออกว่ะ เนี่ยมันไม่ค่อยไปว่ะ เหมือนว่าท่อแม่งมันดีขึ้นหรือเปล่าแต่จริงๆมันโล่งมันก็ต้องดีขึ้นนะครับ แต่พี่มีความรู้สึกว่ามัน มันก็ขึ้นเร็วของมันอยู่นะพูดถึงอะ เพราะเราใส่หมวกกันน็อกแล้วแต่จริงๆวันนี้ลมแรงด้วยนะเราเหมือนเราวิ่งโต้ลมนะครับวันนี้พี่บอกเลย ว่าเหมือนวิ่งโต้ลม เหมือนวิ่งโต้ลมอ่ะ อึบ อึบ ก็ สำหรับใครที่เชียร์พี่ก็เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะแล้วก็ใครที่เชียร์ยักษ์ก็ไปเป็นกำลังใจให้มันนะแล้วเดี๋ยวยังไงก็ไปเจอกันคลิปหน้าแหละสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามไปที่กระดิ่งเพิ่มไปทั้งหมดนะฮะแล้วก็ติดตาม Facebook ที่โชคบุญจันทร์สำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับเราเดินบ้างเลยสัตว์เอ้ยไปเลย